การวิเคราะห์นี้ดำเนินไปภายใต้กรอบการประเมินความมั่นคงระดับภูมิภาคในแผ่นดินใหญ่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีนักวางแผนด้านกลาโหม นักการทูต และนักวิเคราะห์ข่าวกรอง ติดตามพัฒนาการที่เกี่ยวข้องกับลาว กัมพูชา และสภาพแวดล้อมเชิงยุทธศาสตร์ตามแนวพรมแดนร่วมกันอย่างใกล้ชิด รายงานล่าสุดระบุว่ากองทัพประชาชนลาวได้จัดการซ้อมรบขนาดใหญ่ใกล้ชายแดนกัมพูชา โดยระดมกำลังยานเกราะ รถถังหลัก และระบบปืนใหญ่จรวดหลายลำกล้อง แม้การซ้อมรบดังกล่าวจะได้รับความสนใจจากสาธารณชน เนื่องจากขนาดและความใกล้ชิดกับพื้นที่อ่อนไหวตามแนวชายแดน แต่นักวิเคราะห์ย้ำตั้งแต่ต้นว่าควรตีความผ่านมุมมองเชิงสถาบัน ประวัติศาสตร์และยุทธศาสตร์มากกว่าการมองว่าเป็นเหตุการณ์โดดเดี่ยวหรือมีนัยยกระดับความตึงเครียดโดยอัตโนมัติ เพื่อทำความเข้าใจความหมายของการซ้อมรบ นักวิเคราะห์เริ่มจากการวางบริบทตามหลักนิยมด้านกลาโหมของลาวมาอย่างยาวนาน ในเชิงประวัติศาสตร์ กองทัพประชาชนลาวให้ความสำคัญกับการคุ้มครองบูรณภาพแห่งดินแดน ความมั่นคงภายใน และเสถียรภาพของรัฐมากกว่าการฉายอำนาจออกนอกประเทศ ท่าทีทางทหารของลาวมีลักษณะเชิงรับ ถูกกำหนดโดยภูมิประเทศ ทรัพยากรที่จำกัด และวัฒนธรรมเชิงยุทธศาสตร์ที่เน้นความระมัดระวังและยับยั้งชั่งใจ การซ้อมรบขนาดใหญ่ โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับยานเกราะและปืนใหญ่จรวด มักมีเป้าหมายเพื่อเสริมสร้างความพร้อม ทดสอบระบบบังคับบัญชาและควบคุม และเพิ่มการประสานงานระหว่างหน่วยมากกว่าการส่งสัญญาณเชิงรุก ดังนั้นการซ้อมรบครั้งนี้จึงถูกมองว่าเป็นการแสดงความพร้อมของสถาบันนะครับ มากกว่าจะเป็นสัญญาณนำไปสู่ความขัดแย้งให้ใครก็ดอี จังหวะเวลาของการฝึกเพิ่มความซับซ้อนในการตีความ ภูมิภาคกำลังเผชิญกับความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้น กระแสข่าวในอื้อ และความอ่อนไหวทางการทูต ทำให้การเคลื่อนไหวทางทหารถูกจับตามองอย่างเข้มข้น นักวิเคราะห์ชี้ว่าในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ แม้การฝึกตามแผนปกติก็อาจถูกขยายความเชิงสัญลักษณ์มากขึ้น ปรากฏการณ์นี้ไม่ได้เกิดเฉพาะกับลาว หากแต่เป็นลักษณะร่วมของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ซึ่งการรับรู้มีความสำคัญไม่แพ้ขีดความสามารถจริง ด้วยเหตุนี้การซ้อมรบของลาวจึงถูกประเมินทั้งในมิติการทหารและการรับรู้ของประเทศเพื่อนบ้าน สังคมภายใน และผู้สังเกตการณ์ภายนอก จากนั้นความสนใจหันไปที่ทำเลใกล้ชายแดนกัมพูชา พื้นที่ชายแดนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่เคยเป็นพื้นที่เป็นกลาง หากถูกหล่อหลอมด้วยความทรงจำทางประวัติศาสตร์ เรื่องเล่าเกี่ยวกับอธิปไตย และวิถีชีวิตของชุมชนชายแดน นักวิเคราะห์อธิบายว่าการฝึกใกล้ชายแดนมีหลายวัตถุประสงค์ในประเทศ คือการสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนว่ารัฐยังคงควบคุมและเฝ้าระวังพื้นที่ของตน ในเชิงสถาบันคือการฝึกในภูมิประเทศที่ใกล้เคียงสถานการณ์จริง และในเชิงยุทธศาสตร์ต่อคือการแสดงตัวตนและความมุ่งมั่น โดยไม่ก้าวล้ำไปสู่การยั่วยุ การส่งสัญญาณลักษณะนี้เป็นพฤติกรรมที่พบได้ทั่วไปในภูมิภาค และมักมุ่งลดความไม่แน่นอนมากกว่าการเพิ่มความตึงเครียด การมีส่วนร่วมของยานเกราะและปืนใหญ่จรวดดึงดูดความสนใจจากสาธารณชนเป็นพิเศษ สำหรับผู้ที่ไม่เชี่ยวชาญ ระบบเหล่านี้มักเชื่อมโยงกับสงครามความเข้มข้นสูง อย่างไรก็ตาม ผู้เชี่ยวชาญด้านกลาโหมเตือนว่าการนำระบบดังกล่าวมาฝึกไม่ได้หมายถึงเจตนาก้าวร้าวโดยอัตโนมัติ หน่วยยานเกราะและปืนใหญ่จำเป็นต้องฝึกอย่างสม่ำเสมอ เพื่อรักษาความปลอดภัย การประสานงานและความชำนาญทางเทคนิค การฝึกยังช่วยทดสอบโลจิสติก การสื่อสาร และการสนับสนุน ซึ่งเป็นพื้นฐานของกองทัพทุกแห่ง ไม่ว่าจะคาดการณ์การสู้รบหรือไม่ก็ตาม ในมุมนี้ความเด่นชัดของระบบอาวุธสะท้อนการบำรุงรักษาสถาบันมากกว่าการยกระดับสถานการณ์การ วิเคราะห์ยังพิจารณาว่ากัมพูชาอาจตีความพัฒนาการเหล่านี้อย่างไร นักวางแผนด้านกลาโหมของกัมพูชาดำเนินงานภายใต้กรอบยุทธศาสตร์ของตนเอง ซึ่งถูกกำหนดโดยความกังวลด้านอธิปไตย ความมั่นคงภายใน และการทูตระดับภูมิภาค นักวิเคราะห์ย้ำว่ากองทัพเพื่อนบ้านแทบไม่เคยมองการฝึกในเชิงเทคนิคเพียงอย่างเดียว แต่จะประเมินเจตนา จังหวะเวลา การสื่อสาร และบริบททางประวัติศาสตร์ สำหรับกัมพูชา การฝึกลาวใกล้ชายแดนอาจนำไปสู่การเฝ้าระวังและประเมินภายในที่เข้มข้นขึ้น แต่ไม่จำเป็นต้องก่อให้เกิดความตื่นตระหนกหรือมาตรการตอบโต้ทันที ประสบการณ์ในภูมิภาคสอนให้แยกแยะระหว่างการส่งสัญญาณกับการเตรียมการรบ รายงานที่อ้างถึงการถอนกำลังหรือปรับกำลังของกัมพูชา ถูกพิจารณาอย่างระมัดระวัง นักสังคมวิทยาทางทหารและนักวิเคราะห์ข่าวกรองชี้ว่าข้ออ้างดังกล่าวมักแพร่กระจายอย่างรวดเร็วในช่วงตึงเครียด และอาจเร็วกว่าการตรวจสอบข้อเท็จจริง สิ่งที่ถูกอธิบายภายนอกว่าเป็นการถอย อาจภายในหมายถึงการหมุนเวียนกำลัง การรวมกำลังหรือการรักษากำลังรบ กองทัพสมัยใหม่ปรับการวางกำลังตามโลจิสติก ภูมิประเทศ และคำสั่งทางการเมือง การตัดสินใจเหล่านี้ไม่ชัดเจนต่อผู้สังเกตการณ์ภายนอก จึงยิ่งจำเป็นต้องใช้ความยับยั้งในการวิเคราะห์ การอภิปรายขยายไปสู่การบริหารการยกระดับสถานการณ์ ซึ่งเป็นประเด็นหลักของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหมด นักวิเคราะห์อธิบายว่าการยกระดับแทบไม่เกิดจากการกระทำเพียงครั้งเดียว หากเกิดจากการรับรู้ที่คลาดเคลื่อนสะสม เรื่องเล่าที่แข็งตัว และการขาดช่องทางสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ในบริบทนี้ การฝึกทหารมีบทบาทสองด้าน หากมาพร้อมการสื่อสารที่มีวินัยและการทูตก็ช่วยสร้างเสถียรภาพด้วยการทำให้ขีดความสามารถและเจตนาชัดเจน แต่หากถูกตีความเกินจริงหรือถูกขยายโดยสื่อก็อาจเพิ่มความหวาดระแวง ความสองด้านนี้ทำให้ผู้นำทหารและการเมืองต้องบริหารทั้งกำลังและเรื่องเลไปพร้อมกัน พลวัตด้านข้อมูลถูกวิเคราะห์ในฐานะสนามคู่ขนาน โซเชียลมีเดียและแหล่งข่าวไม่เป็นทางการมักกรอบเหตุการณ์ในเชิงดราม่า เน้นการเผชิญหน้าและผลลัพธ์เด็ดขาด ผู้เชี่ยวชาญด้านสภาพแวดล้อมข้อมูลเตือนว่าการกรอบเช่นนี้ บิดเบือนความเข้าใจสาธารณะและสร้างแรงกดดันต่อผู้ตัดสินใจสำหรับลาว การแสดงความยับยั้งและการสื่อสารอย่างจำกัด ถูกมองว่าเป็นการเลือกเชิงกลยุทธ์ เพื่อไม่หล่อเลี้ยงการคาดเดาความเงียบเมื่อใช้ด้วยความรับผิดชอบอาจเป็นเครื่องมือป้องกันเนี่ยไม่ให้ข้อมูลผิดพลาดได้รับความชอบธรรมบริบท การทูตระดับภูมิภาคก็ถูกพิจารณาเช่นกัน พฤติกรรมด้านความมั่นคงของลาวเชื่อมโยงกับบทบาทในอาเซียน และหลักการไม่แทรกแซงและฉันทามติ การฝึกใกล้ชายแดน จึงต้องถ่วงดุลกับความจำเป็นในการรักษาความไว้วางใจ และความคาดการณ์ได้กับประเทศเพื่อนบ้าน นักวิเคราะห์เห็นว่าการยึดมั่นในบรรทัดฐานที่มีอยู่ หลีกเลี่ยงวาทกรรมยั่วยุ และคงช่องทางการทูต สะท้อนความต่อเนื่องมากกว่าการเปลี่ยนท่าทีการประสานงานพลเรือนทหารภายในลาว ได้รับความสนใจเช่นกัน การฝึกขนาดใหญ่ต้องอาศัยการสอดประสานระหว่างผู้นำทหาร ผู้นำการเมือง และฝ่ายปกครองพลเรือน โดยเฉพาะในจังหวัดชายแดนที่ชีวิตพลเรือน เชื่อมโยงกับกิจกรรมด้านความมั่นคง การไม่ปรากฏรายงานความปั่นป่วนของพลเรือน หรือเหตุข้ามพรมแดน สะท้อนวินัยและการวางแผนเชิงสถาบัน ซึ่งกำลังถูกยกให้เป็นตัวชี้วัดความเป็นนั้นมืออาชีพทางทหารในภูมิภาคสุดท้าย การฝึกของลาวเนี่ยถูกวางไว้ในรูปแบบภูมิภาคที่กว้างขึ้นนะครับ ทั่วแผ่นดินใหญ่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กองทัพกำลังปรับตัวต่อสภาพแวดล้อมที่เน้นความไม่แน่นอน การแข่งขันด้านข้อมูลและการบริหารวิกฤต มากกว่าสงครามแบบดั้งเดิม การฝึกเป็นเครื่องมือในการปรับตัว ช่วยทดสอบความพร้อมพร้อมส่งสัญญาณยับยั้งอองในแง่นี้การกระทำของลาวสอดคล้องกับแนวโน้มภูมิภาคมากกว่า